ต้องต้องถามคุณกิ๊กว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดกันเรื่องเรื่องพลังงานในเมืองเนาะพลังงานสะอาดแล้วมันก็มีการพูดถึงเรื่องการเชื่อมโยงเรื่องคาร์บอนเครดิตอ่า
ค่ะ
มันมีความเชื่อมโยงสำคัญกันยังไงกับการใช้พลังงานในระบบขนส่งของเมืองกับเรื่องคาร์บอนเครดิตคุณกิ๊กเล่าให้ฟังนิดนึง
โอ้นี่มันคือ climate change เลยฮะ
ครับ
คือต้องบอกงี้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นความภาคภูมิใจในขององค์กรเรา
<laughs> ครับ
นะคะ
อืม
เราเนี่ยคิดก้าวแรกเนี่ยเราอยากจะมีชีวิตและสังคมที่ดี ใช่ไหมฮะไม่ไม่ให้มีความเหลื่อมล้ำด้วยก็คืออยู่ในสิ่งที่กิ๊กอยากทำด้วยนะฮะแต่สิ่งที่กิ๊กภูมิใจที่สุดพี่ป้อมกิ๊กได้ขึ้นชื่อว่าไทยสมายเป็นเจ้าแรกของโลกการซื้อ
อืม ครับ
อืม
ขายคาร์บอนเครดิตข้ามชาติ
อืม
อืม
โอ้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายง่ายเหมือนที่กิ๊กมาเล่าให้พี่ฟังนะสองนาทีไม่ใช่การที่บอกว่าซื้อขายยังไงวิธีของเขาเนี่ยก็คือเราจะมีอ่า
ครับ
Kick Foundation ซึ่งเป็นเป็นคนกลางอะพี่ป้อมเขาจะมาแบบ
ครับ
Certify ให้เราว่าเราเนี่ยจะได้คุณสมบัติตามนั้นไหมแล้วก็อยู่ในข้อของเอ่อ
อืม
Article หกจุดสอง
ครับ
ซึ่งในข้อนี้ก็คือหัวข้อของการซื้อขายข้ามประเทศได้
อืม
อืม
อันนี้น่าสนใจแล้วก็มีอีกนะพี่ขวัญเราจะเดินมาตรงนี้เดิมทีเนี่ยประเทศไทยเป็นหนึ่งประเทศไทยที่เข้าไปเซ็นสนธิสัญญา
ครับ อืม
ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเราจะต้องมีการเก็บอ่าคาร์บอนเครดิต
ครับ
แล้วก็ลดก๊าซเรือนกระจกลง
อืม
อ่าโดยที่ไม่ให้อุณหภูมิความร้อนอ่าเกิน หนึ่งจุดห้า เซลเซียสอะไรเนี่ยนะพี่แต่ของเรานะวันนี้วันนั้นเซ็นกันเนี่ยรู้สึกสามปีที่แล้วแต่วันนี้เราอะสองแล้วนะพี่
อ๋อ ครับ อืม
อุณหภูมิคือมันมันมันเริ่มแบบรุนแรงขึ้นทุกวัน
อืม ครับ
ซึ่ง
อืม
สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเออ
อันเนี้ย ใช่อันเนี้ยมันก็คือเลยบอกว่ามันเป็น climate change จริงๆซึ่งเราเราเราเป็นเจ้าแรกแล้วเราเป็นคนไทยชุดแรกที่เราพยายามทำในสิ่งเนี้ยให้ให้โลกรู้ว่าเอ้ยเราไทยอะ
ครับ ครับ
ไม่แพ้ชาติใดอะพี่
อืม
อืม
รถก็ฝีมือของคนไทยผลิตที่เมืองไทย
ครับ
อืม
แบตก็ฝีมือของคนไทยซึ่งเราไม่ได้เป็นนำเข้ามาเราอาจ
อืม
อืม
จะเป็นประเทศประเทศแรกที่ส่งรถเชิงพาณิชย์ออกนอกประเทศก็ได้นะคะพี่อันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่กิ๊กมองว่าธุรกิจอื่นๆเขาอาจจะไปต่อยอดได้แต่ไทยสมายเป็นผู้ใช้
ครับ อืม อืม ครับ
ใช้ให้เห็นว่าเนี่ยมันใช้ได้ก็คือเราเปลี่ยนจากรถ
อืม
เอ็น จี วี รถน้ำมันรถเก่าๆเปลี่ยนเป็นรถพลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วเราก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยในการที่เขาจะคิดเขาก็คิดว่าจากที่เคยใช้รถ เอ็น จี วี เท่าไหร่แล้วมาใช้รถพลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่อันเนี้ยก็คือเซ็นเซ็นไปขายคาร์บอนที่
ครับ
ที่สวิส
อ
อืม
ื ม
อืมแล้วก็ขายห้าแสนตันนะ
ครับ
อันนี้อันนี้ช็อตแรกนะเป็นเป็นแค่สตาร์ทอัพอนาคตเนี่ยกิ๊กว่าคนอื่นๆน่ะเห็นเราเป็นโมเดลโมเดลอ่ะเขาอาจจะทำต่อแล้ว
อืม
อืม
เขาอาจจะมองเห็นภาพที่ใหญ่กว่านี้ว่าเออประเทศเราแบบมันจริงๆมันทำได้